อืม อ๋อไอ้นี่เป็นก้อน
ถ้ามันเยอะจ้ะไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อ่ะอันนี้เรามา หาหลานน้อยนะครับ มาเยี่ยมหลานน้อย
ดูย่าเนี่ยมา
น้องอะไรนะ
อาบน้ำยังบ่ได้เลยเซ็ตผมเลย
ฮะ ซื้ออย่างก็
แต่น้องฟีน่า
น้องฟีน่า เรามาหาน้องฟีน่านะครับ นี่
ลุงต่อแกมาแต่ใช่มาเยี่ยมหลานไหน
อ๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ข้ามมารายการ อย่างกันเนาะฟังเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ โหต้องถือปืน ปืนยิงอะไรเนี่ย สวัสดีจ้า หรือปืนอะไร
ทำอาหารแรงเนี่ย
ถ่ายลุงสนให้หน่อย นี่
มาแบบด่วนๆมาแบบด่วนๆข้าวกับคุณหนู
จับตรงนี้จับตรงนี้ เออ นั่นแหละเห็นไหม ไปเลย
นั่นเลย
ไป เออ
อ้าวลุงทำไม ลุงโตแท้เดี๋ยวนี้ลุงอ่ะ
ลูกเป็นเบาหวาน เบาหวานได้นานแล้ว
เวลาลุงงามเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็อยากให้เพิ่น
ต้องสนกล้องมาดับ
น้องอะไรน่ะ
กล้องดับก็ไม่เป็นไร
น้องฟีน่าจ้ะ
ฮะ
นี่ทำนี่แหละ
น้องฟีน่าเหรอ
ไหนอะน้องอยู่ไหนอะ
น้องอยู่ข้างบน
ต้องมันบน
เออ
อ๋อ เราดูห่างๆกันแล้วเราไม่ต้องเข้าไปใกล้
ไป
ได้จ้ะไม่เป็นไร
ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
น้องอะไรเนี่ย
จ้าหรือยังไม่มิ้นน่ะ
ยังไม่จ้าคุณย่าเลย
จ้าหรือยังจ้า
ลูกสนกล้องมันดับอ่ะ
จ้าหรือยัง
กล้องมันดับไม่เป็นไร
มันถ่ายอยู่
จ้าเร็ว
ถ้าไฟมันแวบๆมันถ่ายอยู่
ฮะ
ไม่เก่ง
โอเค
ไม่เก่งเลย
มาดูมาดูมาดู
จ้าเร็ว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงจ้ะ
โอ้ยได้แต่ผู้หญิง
นี่ทุกคนมาดู
ผู้ชายนี่มีคนเดียวเลย
น้
ผู้ชายมีแต่น้อง
องฟีน่านะ
คนเดียวน้องปัดผู้เดียวเลย
วันนี้ ลุงสนเนี่ยเป็นลุงของ น้องฟอร์ดกับน้องเฟน
เป็นตาของน้องฟีน่า
แต่ว่า เป็นตาเท่าของน้องฟีน่า เป็นตาเท่า
โอ
ก็คือผมดำนี่ดารา
้ยลูกสาว
ฟีน่าเนี่ยก็จะเป็นตาเท่าเท่าอีก
ฮะ
เขาชื่อพีน่า
เท่าไปเรื่อยๆนี่มาดู
อืม ผมดำดีแท้
เนี่ยครับ
พี่ขอพี่
นี
โทษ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 เราเปิดพัดลม
่
ยังไม่ได้เสีย
ใส่
เนี่ยครับ
เปิดพัดลมใส่
โอ
ตายลูกกู้ตื่น
ตื่นตื่นตื่น
ตื่นตื่น
เดี๋ยวแม่ปิดเท้าให้เด้
น้องฟีน่า
จับเบาๆ
อ
ตื่น
จับเบาๆ
แม่ปิดเท้าให้เด้อ
ก็ตื่น กำลังหลับดีเลยนะนั้นเอานำใหม่ๆอย่างเสีย
จะอาบน้ำให้แล้วก็นอนเลย
นี่ถ่ายไปครับอีก5 ปีเอาเปิดให้เขาดู เปิดให้เขาดูทาง YouTube
เดี๋ยว
นอนเซ่เลยเนี่ยโอ้ผมดกฮะ
ไปได้กับน้องไป เอาอย่างนี้
ผมดกเลยอ่ะ
ย่าเขาเนี่ยจะชวนน้องไปเล่นข้างล่างเขาไป
เหมือนใครอ่ะเหมือนน้องเฟรนไหม หน้าเหมือนน้องเฟรนไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปเจอข้างล่าง เดี๋ยวไปทางนั้นเดี๋ยวพี่ไปทางนี้
บิด
มา
อืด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 
หาฝ้ายมา
จ้ะ
โอ้ยบ่ได้เอา
กำลังตัดอยู่จ้ะ
อัน
มึงดูอันไฟอันเจ้าของ
ประกอบสิตัวนั้นน่ะ
ไปหาสวดพ่อ
มันสีอะไรรู้ส่วนก็ยังไม่ได้ดูสีมันนะ
พ่อมามึงดูสิบ่เตรียมไว้
หามีดมาตัดออก
จ้ะไปเอามีดมา
ตัดออกประกอบเลย
อามีให้หน่อยพี่ก่อน
ย่าพันให้หน่อยจ้ะ เอาน้องเฟรเอามีดมาประกอบรถให้น้อง
นี่ก็ ยายเท่าสองยายเท่าก็กำลังทำฝ้ายอยู่นะครับ
น้องฟีน่าได้15 วันพอดีวันนี้
อ๋อได้15 วัน
จ้ะ
วันนี้เรามา happy birthday ย้อนหลังกัน
15 วันเลย เอาหน่อย
ดูที่มันประกอบยากไหม
ออกดิ
เฮ้ยมันจะได้สีซิ่วหรือสีแดงหรือสีอะไรลุงสวนกดสั่งแล้วมันจำไม่ได้ จำสีไม่ได้เลย
สีซิ่ว
ให้ น้องเฟนยูให้น้องฟอสเอาเสียกดึงตัวเนี้ย พาน้องไปเที่ยวตัว
สีดำ
คนนับเอาก็
เอาวางลงวางลง
เอาดอกไม้ที่ยากดิ
ให้กดนี้ให้กดนี้ให้กดนี้
ขึ้นเป็นมาละ เขียนไปเขียนมาล้อหลุดนั่น
โอ้เขากำลังประกอบอยู่นะครับ
มาเฮียนมีชั้นเขาเลยน้ำเขาน้ำเม
คนหนึ่งเล่นคนหนึ่งประกอบ
อืม
ย่ามาไหนเนี่ยมาทางนายางที่มาหับกันมา
จ้า
โอ้
ไปนายางเนี่ยก็
หับกันไปบ่มาจุดนี้อาบน้ำล้น น้ำล้นโฟโฟกันมากันรถมาสนุก
ไปพูดก็ไปหาคนมาท่านนะ
มีแต่เล็บบ่ละมาให้
บ่ยังพันเขาพันเขาโอ้ยัง
มันยาวเกิน
จากนั้นเขาก็เอาออกหรอก
จึงไม่เขาก็เอาออก
เฮ็ดเป็นพิธีสินะเฮ็ดนะ
นั่นยายทำให้
มนเขาเลยนี่ยายหนู
ให้กวดดีดีเข้ากวดมาดีเข้ามา
ยายหนูมาผูกแขน
ล็อกข้างหลัง
ให้หลานน้องมีแต่ความสุขความเจริญ
น้องฟีน่าดิ
ให้สุขภาพแข็งแรง
ฟีน่า
อ้าวพี่
ให้เขา
อันนี้มันต้องอยู่
เจริญก้าวหน้าให้เขาเป็นคุณผู้ใหญ่นายโตไปเรื่อยๆเด้อ
นี่ดูไม้สี่เหลี่ยม อันนี้ก็รูสี่เหลี่ยม
อ้าว
อันนี้
จูจ้า
สุขภาพแข็งแรง
จูจ้า
อืม
เฮ้ย ที่ห้องที่ให้เป็นเนาะ
ไม่ร้องก่อย่าหิวนมก็ไม่ร้องร้องตอนเดียวตอนตกใจ ตอนนี้ประมาณ3 โลกว่าจ้ะแต่ตอนคลอดนั้น2 โล 8เกือบ2 โล 9
เขาไปหาคุณมาตีลุงอ่ะ ไปหาไม่ต้องก้อนเขาห้องเขาหาย
ไป
บ่ทันได้ไปเถอะ
เขาติดโควิดจะไป
คุณนะเขาเซาคุณนะ หรือจะเลยกระส่งการคุณนะอีก นั่นเป็นยังอยู่ เอาอันนี้ทำอันนี้ให้ลุงหน่อยลุงจะ ผูกแขน
นี่ให้แขนอยู่นี่
ให้สุขสบายอายุมั่นขวัญยืน
เอาลุงไข่สมบูรณ์นะลุงนะ
มี
ไข่อยู่หลังน้ำตี เขาบ่กินข้าวเช้าจะเพี้ยเจ้าอ่ะ เขามากินข้าวเที่ยงเที่ยเดียว
กินแต่กาแฟ
กาแฟก็บ่กิน กาแฟก็บ่กิน
ถึงออกกำลังกายถึงลดอาหาร
แต่
เวลาคุณงามเยอะ
ก็หุ่นดีก็ว่าเฮา นั่นจากน้อยแน่ก็
เอ อก็ได้ไป500คุณเว้ย
อ๋อเอาเคสออกมาให้ได้
เอาเบี้ยงนั่นก็ได้นะเบี้ยงนั่น
นี่ก็นี่ไว้แล้วเด็กเออว่ะ
โอ้โหอีหลานเนี่ยมาอร่อยเลยนี่เด้อเอาที่นี่เด้อ
ดูของสะอาดดีเงินนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เงินคนจับหลายมือเนาะ
ไม่ใช่ของสะอาดแต่ว่าเราก็ต้อง
โอ้ย
ใช้มัน
คุณลุงผูกแขนให้จะได้เป็นนายใหญ่เหมือนคุณลุงอะเนาะ
ดูจ้าเด้ออีล่า
เป็นนางสาวไทยคุณเหรอ
เป็นนางสาวไทย
ชื่อเด็กหญิงนัทธิตาขวัญงอน
นัทธิตา
นัทธิตาขวัญ
แม่นั้นชื่อนัทกุลฟ้อนไปเปลี่ยนชื่อแล้ว จ้ะฟ้อนเปลี่ยนชื่อจากกฎชวันเป็นนัทกุล
มันมีความหมาย
จ้ะอันนี้นักปราชญ์ผู้รุ่งเรือง
นั่น
นักปราชญ์บนนักปราชญ์
นักปราชญ์ผู้รุ่งเรือง
นักปราชญ์เนี่ยปราชญ์ศิลป์ นักปราชญ์เป็นคนมีสติปัญญา
ทุกเมื่อนี้เขาเอาชื่อมีความหมายทั้งนั้นเลยถ้าไม่มีความหมายเขาไม่
ความหมายเพื่อนชื่อเพื่อนความหมายเดียวกันกับชื่อพ่อเพื่อน พ่อคนนี้นักปราชญ์ผู้เจริญ ลูกนี่นักปราชญ์ผู้รุ่งเรือง
นั่นแหละ
อุ้มเนี่ยอุ้มเนี่ย
ให้ยายทวดอุ้มเนี่ยเด้อ
โควิดอ่ะ นี่ไกลๆรถ
เย็นไหมเย็นไหม
คนนั้น
วายวายวาย
ดูดูยกมือ
ยกมือ
ถ่ายน้อง
อยู่ดีมีแหงคุณย่าคุณลุงมาหาแล้วคุณย่าบ้านนายางก็มาหา ให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
จ้าวันไหนอีล่ะ
สภาพแข็งแรง
กูยังนอนมีบ้างบอกนะ
แก้มจุ๋ม
กูยังนอนไปอยู่
ตาสนซื้อรถมาให้อีล่าเพียคันบักย่าย
แล้วก็โยกกันตะลอยตะลอยตะลอยที่เนี่ย
ถุงมืออยู่ในห้องเรา
ไปเที่ยวเถอะวันนี้
เดี๋ยวไปถุงมือมาใส่ก่อนเพื่อนอยู่หน้าเจ้าของ
เขาเกิดวันอะไร
เกิดวันพุธจ้ะเกิดวันเดียวกับฟอนเลยฟอนก็เกิดวันพุธเหมือนกัน
จะมาถือกันในวัน
นั่นแหละ
วันเดียวกันมาถือกันเนี่ย
ตอนออกใหม่ๆแม่อุ้มไม่ได้ร้องพ่ออุ้มหลับ แต่ทุกวันนี้ติดแม่แล้ว
ติดเลยลงต่อ
พุธตอนตี 2น่าจะกลางวันมั้งจ้ะเพราะตี 2มันเป็นตอนเช้าแล้ว
ให้สัมภาษณ์เลย อัน สักเขาอมขี้น้องเป็นโรตี
เป็นไม่ได้ซัก
ผู้ใดซัก
พี่โปซัก
พ่อเป็นคนซักให้ ยุงดังเจ้าของฮะ
ลุงสนน่ะเลี้ยงลูกสองคนน่ะ ซักเขาอ้อมขี้ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย <laughs> ซึ่งมันนี้อยากซักให้อยู่ที่ขันยามตา
อยู่ตะกร้าสีแดงพ่อหา
ลำคาญนะซักให้เลย
พี่น่า
อ้าวขอบคุณพี่น้องป้องไปคลิปนี้มาเบื้องล่างน้อยนะครับ พอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปด้วย ภาพความน่ารักของน้อง ฟีน่าน้องฟีน่านะครับ
พ่อคนไปหาให้อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้อีล่า